เกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยนะ มันไม่มีอะไรดีไปกว่ามาศึกษาเอาธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ให้ได้แล้ว ทีนี้ถ้าชีวิตคุณเป็นอาริยะแล้วเนี่ยคุณก็อยู่ตามวิบาก อยู่ตามบารมีอยู่ตามฐานะแต่ละคน ที่จะอยู่ นะ และก็เราก็รู้แล้วชีวิตเรา อยู่อย่างนี้แหละจะเป็นอย่างนี้ เราได้คติที่สุคติดีที่สุดละ ที่จะดำเนินไปคตินี่คือการดำเนินไป สุคตินี่แหละคนถึงสุคติ ชาวอโศกนี่คนคือคนผู้ที่สึกถึงสุคติแล้ว พ้นจากทุคติมาอย่างชัดเจนแล้ว การดำเนินชีวิตไปไม่มีทางตกต่ำ คนพระพุทธเจ้าท่านตรัส มาตรวัด คนเจริญไว้ตั้งแต่หนึ่ง จิตเข้ากระแส สองจิต เจริญ ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา สาม เที่ยงแท้ เป็นคนที่เจริญเป็นอริยะเข้ากระแสความเจริญแล้ว ไม่ตกต่ำขั้นสองขั้นสามเที่ยงเลย ไม่มีจะยึกยักยังอวินิปาตธรรมนี่ ไม่ตกต่ำท่านแปลเป็นไทยว่าไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา คืออาจจะยึกยักยึกยักอยู่นะแต่ไม่หลุดออกไปจากกระแส ขั้นที่สองเนี่ย ไม่หลุดออกไปจากกระแสไม่ตกเป็นธรรมดา พอขั้นที่สามนี่ไม่ยึกยักเลยเที่ยง ไม่มียึกยักลงมาหาล่าง มีแต่ฐานที่เป็น เป็นอะไรเป็นฟัลคัมเป็น จุดจุดจุด จุดสตาร์ทเลย สัมโพธิปรายณะ มีแต่พุ่งไปสู่ที่สูงที่สุดท่าเดียว เห็นภาพพจน์คำตรัสพระเจ้าไหม ความเจริญของมนุษย์สี่ขั้นเนี่ย โสตาปันนะอวินิปาตธรรมโมนิยตะสัมโพธิปรายณะเนี่ย นี่คุณธรรมลักษณะนี้เนี่ยคือคุณธรรมของอาริยะขั้นต้นของพระเจ้านี่คุณธรรมของโสดาบันนะ โสดาบัน มีความเที่ยงแท้ในตัว เป็นอาริยะ เข้ากระแสโลกุตระ